Yeah, I've been sleeping, baby.
สวัสดีครับ ผมชื่อเฟรเดริกนะครับ ผมอยู่ประเทศไทย สิบแปด ปีแล้ว จริงแล้วที่ผมมาเมืองไทยเพื่อเรียนปริญญาโทที่ที่นี่นะครับ ใช้เวลาสองปี หลังจากนั้นก็จริงๆแล้วคิดที่จะกลับไปฝรั่งเศสแล้ว แต่เปลี่ยนใจก็ตัดสินใจอยู่ประเทศไทยต่อไป ก็มุมมองของประเทศไทยช่วงแรกๆ ก็แปลกใจนิดนึงที่แรกตอนมาที่นี่นะครับตอนหนึ่งที่แรกคิดว่าบ้านเก่าๆของไทยแต่จริงแล้ว เป็นประเทศที่มีตึกคอนโด ทันสมัยมีห้างอะไรเงี้ยก็ ทันสมัยกว่าที่ผมคิดก่อนเข้ามาประเทศนี้นะครับ แล้วก็ตั้งภาษาตั้งวัฒนธรรม ตั้งอาหารก็ แปลกหมดเลยสำหรับผม แต่ว่าผมชอบผมชอบ เปิดหูเปิดตาอยู่แล้วนะครับ ผมชอบอะไรที่เกี่ยวกับการตกแต่งแล้วก็ศิลปะ วัฒนธรรมอยู่แล้วนะครับ แม้ว่าด้าน interior design หรือด้านตกแต่งภายในภายนอก ด้านวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับงานนิทรรศการหรือละครบนเวทีกับเครื่องปั้นดินเผานะครับ แล้วก็พวก ของตกแต่งต่างๆ ที่มีลายไทยนะครับเหมือนมันลายขนบหรือลายไทยแท้ๆนะครับ ผมชอบมากเพราะว่ามีความสวยงามในในตัวนั้นนะครับ และเวลาเปิดร้านอาหารที่นี่กับเพื่อนคนไทยนะครับ พยายาม พยายามใช้อะไรที่ที่เป็น เอกลักษณ์ของของไทยนะครับ สร้างบรรยากาศกับร้าน อะไรที่เป็นของตกแต่งเก่าๆพยายามใช้มาตกแต่งร้านนะครับ บ้านระเบียงน้ำเราตัดสินใจว่าน่าจะออกด้านแบบ คลาสสิก ธรรมชาติเน้น เน้นไม้กับต้นไม้นะครับ ไม่มีอะไรที่เป็นพลาสติกหรือ ไฟนีออนเรื่องเรื่องประดับไฟก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ จริงๆแล้วนะครับ หลังจากจบปริญญาโทบริหารธุรกิจแล้วก็ทำงานด้านบริษัททัวร์ สามปีนะครับ แล้วก็พอดีเจอเพื่อนคนไทยที่มีที่ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็มองว่าเป็นสถานที่ทำเลที่เหมาะที่จะเปิดร้านอาหารวิวสวย แล้วก็บรรยากาศดีริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ที่สำคัญจริงๆ คือ Marketing Mix Marketing Mix คือ four P นะครับ คือ P สองสี่ตัวก็จะมี place นะครับ คือทำเลบรรยากาศนะครับ แล้วก็จะมี product นะครับ product คือสินค้าสินค้าแล้วคืออาหาร แล้วก็บรรยากาศที่ให้ลูกค้านะครับ เรื่องที่สาม P ที่สามคือ price นะครับ ราคาต้องเหมาะสมไม่แพงเกินไปนะครับ ลูกค้าจะได้กลับมา แล้วก็ P ที่สี่คือ promotion คือการโปรโมทร้าน ก็การโปรโมทร้านก็เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ที่ที่ผมมองว่า ประสบความสำเร็จคือสามารถสร้างธุรกิจกับคนไทยครอบครัวหนึ่ง แล้วก็แม้ว่าบางครั้งความคิดเห็นมุมมองแก้ไขปัญหา อาจจะไม่เหมือนกันตลอด แต่ว่าเราสามารถสื่อสารกันได้ แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาหรือบริหารร้านได้นะครับ เป็นตัวอย่าง ความร่วมมือระหว่างคนต่างชาติกับคนไทยที่สามารถทำงานด้วยกันได้ แล้วก็ทำอะไรที่ประสบความสำเร็จนะครับ ฝากบอกน้องๆที่เพิ่งเรียนจบแล้วนะครับ แล้วก็ที่คิดที่จะเปิดธุรกิจส่วนตัวนะครับ จริงแล้ว ไม่ได้เป็นเรื่องยากไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ ต้องรู้จักรู้จักสี่ปีปีสี่ตัวที่ที่บอกเมื่อกี้นะครับเรื่อง marketing แล้วก็บริหารร้าน ก็ต้องต้องมีความรับผิดชอบในการทำงาน แล้วก็ที่สำคัญคือต้อง ซื่อสัตย์ขยันอดทน สามคำนั้นก็มีความหมายมากในการทำงานด้านธุรกิจด้วยกันครับ
Yeah, I've been sleeping, baby.